ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะคะทุกคนก็มีแต่ของสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ และชิ้นนี้นะคะจะเป็นแก้วน้ำสีชมพูแบบนี้ที่เป็นหัวใจนะคะ จะอยู่ตรงปากของเรานั่นเองนะคะน้องๆเขาแจกทั้งหมด 3,000 ชิ้นค่ะ และคลิปนี้พี่แป้งมีโค้ดมาแจกด้วยนะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง แน่นอนค่ะว่า map แบบนี้นะคะน้องๆจะต้องยืน AFK อยู่ใน map แบบนี้และต้องอยู่ในวงกลมสีแดงค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีคำว่าโค้ดนะคะ ให้น้องเอาโค้ดที่พี่แป้งแปะตรงนี้ไปใส่นะคะ น้องๆจะได้ point หรือได้ถ้วยมา แน่นอนว่าของฟรีใน map แบบนี้เนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะสำหรับแก้วใบนี้เนี่ยน้องๆจะต้องมี point ทั้งหมด 175,000 point นะคะ และก็ต้องมีถ้วยทองทั้งหมด 50 ถ้วยหรือถ้วย win นั่นเองนะคะ ในการที่น้องจะได้ถ้วย win ก็คือน้องๆเห็นเลขด้านบนไหมที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยหากน้องๆนะคะ อยู่จนครบเวลาแล้วเวลาไม่ถูก reset หรือมีคนออกไปจากวงสีแดงนะคะแล้วน้องจะได้ถ้วยคูณ 2 มานะคะ พร้อมกับ point อีก 1,500 point นั่นเองนะคะนานๆทีนะคะจะมี item ที่เป็นแก้วแปะตรงที่ปากแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้น้องๆพลาดนะคะ และมันก็เป็นสีชมพูน่าจะถูกใจน้องๆผู้หญิงค่ะ ใครที่อยากได้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะน้องๆก่อนที่ของมันจะหมด